สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีครับพี่น้องนี่ครับ ใส่ไส้กรอกครับ มีไข่ต้มคนละ
สองฟอง
สองฟองครับพี่น้อง
แก้เผ็ดเนาะ
ใช่ครับ ผักก็มีผักสลัดแล้วก็ไข่นกครับพี่น้อง ไม่ใช่แรงพุดเดิ้ลครับพี่น้อง มะเขือกรอบครับพี่น้องมะเขือขาวเนาะ
มึก ใช่ค่ะ
แก้เผ็ดครับพี่น้อง ก่อนกินแรงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแรงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มาพี่น้องเผ็ดเผ็ดด้วยกันครับ วันนี้ <laughs> เผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บด้วยกันครับ พี่น้องมา
ซ่อมแล้วก็เก็บ
เดี๋ยวลองซ่อมเหมือนครับพี่น้อง เพราะว่าตะเกียบไม่ค่อยเหมาะกับแรงเท่าไหร่ครับพี่น้อง โอ้นี่ครับพี่น้อง มาม่าเผ็ดเกาหลีครับพี่น้อง นี่ครับ
เส้นยาวมากนะ
ใช่ครับ
มาแซ่บ
มาค่ะพี่น้องกินข้าวซอยต่อต้องเหมือนค่ะข้าวซอยต่อเผ็ดเมืองเกาหลีนี่ค่ะเนาะ นี่ครับพี่น้อง ร้อนๆเผ็ดๆ เผ็ดๆร้อนๆครับ
เส้นเหนียวนุ่มมากนะคะ
สุดยอดครับพี่น้อง
นานๆทีเนาะ กินบ่อย
กินบ่อยมากครับพี่น้อง
ไม่ได้นะคะพี่น้องมันเผ็ด เหมือนไข่นกกระทะเลยนะคะพี่น้อง กรอบมาก
สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง
เส้นเหนียวนุ่ม เผ็ดแต่อร่อยมากนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ
เดี๋ยวทำแบบตลก
เอาตะเกียบ อะไรอะ จับไข่เหรอ
อืม
ลื่นนะนะ
อืม
เริ่มทำเหมือนในตลกครับน้อง คืนนี้กรอบมากครับพี่น้องเนาะ
อืม
เห็นไหม
มันเผ็ดมาก
เวลากินเสร็จแล้ว
กำลังอร่อย
ตอนนี้กำลังอร่อยครับพี่น้อง มันจะค่อยๆเผ็ดไปเรื่อยๆนะ
อืม หรือว่าหนังลองสั่งมาม่า เผ็ดที่สุดในโลกมาถึงแน่พี่น้อง เนาะ
มาม่า อินเดียเหรอ
อืม
ที่เส้นดำๆเนาะ แต่ก็ หาซื้อยากอยู่เนาะมาม่าแบบนั้น ต้องสั่งในลาซาด้าเนาะ เมื่อก่อนเคยสั่งมากินครั้งนึงครับพี่น้อง
สั่งได้ไหม
แบบ ตามร้านค้าไม่เห็นมีเนาะ
กินเลยไส้กรอก แบบเผ็ด
เผ็ดไม่เผ็ดก็รู้ที่ปากครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าคนจีนเขา กินได้ยังไงเนาะ ไข่พี่น้องเอา กินคำเดียวเนาะลูกนึงอะไรเงี้ย
อืม ลองดูเลย
<laughs> เรียกเคี้ยวไม่ได้ ไม่เข้าปาก
ใหญ่มากเนาะ
มันถามว่าเข้าไหมเข้าปาก
งัวเข้าเนาะ
แต่ว่ามันไม่เคี้ยวไม่ได้ครับพี่น้อง มันเคี้ยวยากเนาะ
เรากินเป็นฉีดเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช้จะเกือบ เคี้ยวได้อยู่แต่ว่ามันกินยากนะ
ผ่าแรงเลยเคี้ยวไม่ได้ครับพี่น้อง
นะคะ โอเคเนาะ เหมือนกินแคบหมูเลยนะคะพี่น้องเสียงกรอบ อันนี้ไม่ขมเนาะ สลัด บางทีซื้อมาแต่ขม
ถ้าเราไปซื้อเราต้องดูว่า ถ้ามันมียางมันขมนะ อันนี้ไม่มียาง ไม่มีอันนี้ มาเลย พี่น้องปากเป็นสีชมพูครับพี่น้อง
นานทีก็อยากกินแบบ
แซ่บๆเนาะ
ให้มันเผ็ดๆเนาะ หนักมาก
ครับ แต่ว่ากินบ่อยๆไม่ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวมันกัดกระเพาะเนาะ เพราะว่ามันเผ็ดครับพี่น้อง แซ่บจริงๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณมากๆค่ะ
ั บ